โอ้ย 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 โอ้ติดอีเหี้ยครับผม โอ้ย อย่าลิงใส่กันเด้อ โอ้ย โอ้ยนี่นะครับ กินเขียดผมครับผมนี่ โอ้ย โอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกกินเนื้อเขียด โอ้หลายคำทายเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้เที่ยวมันถือปลา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมที่รักในการหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องออกมาใส่เบ็ดคือเก่าครับผม มาใส่เบ็ดอยู่ห้วยครับที่ท้ายอินเสิร์ตให้พี่น้องเบื้องนี่แหละครับผมนี่ เหยื่อมันนี่ก็เป็นเหยื่อเขียดครับผมนี่ เขียดได้ประมาณสักบ่จากตัวครับบ่หลายตัวประมาณ50ตัวพี่น้อง แล้วก็อันนี้เบ็ดครับผมเบ็ดเป็นชุดยาวครับ180เซนครับผมมาใส่ห้วยโดยเฉพาะนะพี่น้องเนาะ ตะขอเบอร์ฉลาม แดงเบอร์18ครับ ถือว่าไว้ใจได้ครับผมใส่โหลกว่าๆกะถือว่าเอาอยู่ครับผม ก็เลยใส่เบอร์ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผมหมายมือนี้กับทรงหกครับไปเบิ้งน้ำกันครับผม เหยื่อมือนี้ก็เป็นเหยื่อเขียดนะพี่น้องเนาะเบ็ดก็เป็นเบ็ด180เซนครับขันยาวเป็นหวาเลยครับผมหวาหนึ่งพอดีพี่น้อง ตะขอกะ เป็นฉลามแดง ฉลามแดง เบอร์18ครับผมไว้ใจได้ครับ ถือว่าใส่งานมาก็ถือว่าใช้ได้ครับผมบ่มีงอครับ มีแต่หลุดเนาะ <laughs> เหยื่อมันนี่เป็นเหยื่อเขียดครับผม หมายมือนี่กะสงหกพี่น้องดีแน่แต่ตรงที่ผมนั่งนี่เพิ่นตัดหญ้าครับผมเพิ่นอาจจะตัดหญ้าไปให้งัวเนาะ ก็ถือว่าเป็นตะฟังห้วยแล้วครับผมถือว่าใช้ได้ครับ เหยื่อเขามือนี่ก็เป็นเหยื่อเขียดครับผมนี่ เขียดอีโมนี่แหละครับ มื้อนี้มาลองฟังเสียงป่าเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะว่าป่ามันตีในนาหรือว่าจะตีในห้วยครับผม มาลองเชิงในห้วยมันก่อนเนาะเพราะว่าป่ามันเคยอยู่ในห้วยครับ เวิ้งข้างหน้านี่ก็เป็นเวิ้งวังปากคอเขาแหละครับพี่น้องครับที่ท้ายให้พี่น้องเบิ้งคลิป ก่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่ยังบ่เห็นเนาะกลับเข้าไปเบิ้งได้ครับผม ตอนนี้ตะเวนก็เริ่มตกดินแล้วพี่น้อง เวลาก็ เกือบจะ6 โมงแล้วครับ5:30ไปกว่าๆแล้วครับผม ปลามันหกเนี่ยพี่น้อง บ่รู้ว่าที่ได้หลายหลังซ้ำใดครับเนาะเพราะว่าหกคักครับผม ห่วยแนวห่วยมันเลิกน้ำหรอครับคนบ่ค่อยเข้าถึงครับผม ส่วนหลายคนก็มาให้มานาซื่อๆเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำในเฮนาพี่น้อง ก็มีน้ำอยู่ครับผมนี่ น้ำก็ถือว่ามีอยู่เนาะ มื้อนี้ก็มาซ้อมมันครับว่าป่ามันอยู่ในห้วยหรืออยู่ในนาครับผม ก็ ตั้งท่ากับมาเล่นในห้วยไปก่อนครับมื้อนี้ เดี๋ยวถ้าได้ยินเสียงปลาสวบปลายังก็สิมาเล่นในนาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวใส่ไว้ในนาเบิ่งจากหลังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หลังนี้ใส่ให้เบิ่งเป็นหลังสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ นู่นครับผม บรรยากาศยามแลงก็ดีดีพี่น้อง คุณนะครับ ตอนนี้ตะเวนก็เริ่มตกดินแล้วครับผมนี่เริ่มมองไม่เห็นแล้วครับอยู่ไปอยู่กกกล้วยแล้วพี่น้อง ไปครับผมไปรอลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมก็สิย่างกลับไปนี่แหละครับทางเก่าครับผมใส่ได้อยู่ประมาณบ่ถึง10หลังหรอกพี่น้อง10กว่าหลังนี่แหละครับบ่เกินนี่ครับผม เดี๋ยวไปหาใส่หม่องเทิงอีกเนาะเพื่อได้เพิ่มอีกครับผม เอาแล้วครับพี่น้องครับคันทางหน้ามีอาการพี่น้องคันแรกที่เขาใส่กันครับผม ที่รีวิวให้พี่น้องเบิ้งแล้วครับผม โอ้ บอกกล้าเขาไกลเลยพี่น้อง อู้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  คันเบ็ดไม้ผมอ่ะ180 เซนอ่ะ อู้ โอ้ย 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 โอ้ติดอีเหี้ยครับผม โอ้ย อย่าลิงใส่กันเด้อ โอ้ย โอ้ยนี่นะครับ กินเขียดผมครับผมนี่ โอ้ย บ่อยากได้เลยมาติดเทศหยังโอ้เดี๋ยว โอ้ผมต้องดึงให้มันหลุดแล้วครับผมเพราะว่า สายผมเป็นสายPE เนาะ นู่นครับ โอ้ยเห็นแต่ปากพี่น้อง ว้ายหลังแรกเลยมาเลยหลุดแล้วครับผม โอ้เบ็ดหักเลยครับ ไปแล้วครับผม โอ้ย อย่ามากินอีกเด้อแต่ใส่ไปคือเก่าครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลามายามเบ็ดกันเนาะครับเนาะ หลังนี้คิดถึงอีเหียครับ ผมเปลี่ยนเหยื่อไว้ครับผม โอ้เหยื่อหายครับ หอยเหยื่อถึกตีพี่น้อง เหยื่อหายเลยครับผมนะเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไปเนาะ เอามายามเบ็ดกับน้องทิวพี่น้อง เพิ่งไปกินข้าวมาน้องกันครับผม เลยชวนกันมายามเบ็ดเนาะ
ฝั่งนี้ก็มีทอขึ้นเนาะ
แมนถ้ามีทอขึ้นนี่แจ๋วเลยดิ
มันมีน้ำบ่มีปลาเนาะ
แมนครับ
ที่ยังอยู่ไอ้นั่นน่ะ
น้องทิวบอกอย่างครับผม
เนี่ยหลังนี่เขาก็งงอยู่
เป็นไง
เบียร์นั่นพันอยู่แต่ว่า เขียดมันก็บอกควายดูดิหน่อยวะ
เออ <laughs> แสดงว่าตัวขาดเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไปพี่น้องหลังนี้ใส่ไว้ให้น้าพี่น้อง โอ้ขันที่กลมมึงสิครับนี่ เป็นยังไงครับ ป้าคือกลมคักที่ คุณครับผม โอ้นิ่งครับ โอ้มีแต้มพี่น้อง โอ้ขาวจันพานเลยครับผม เดี๋ยว ปลายังครับนี่ โอ้ เหมือนปลากดเลยพี่น้อง ปลาดุกหรือปลากดครับผม โอ้ยางใหญ่เลยครับผม เดี๋ยว หมานแล้วพี่น้องหมานแล้วอึ๊บ โอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกกินเนื้อเขียดหมานแล้วเทียว โอ้มีแล้วเนาะ
โอ้ให้หน้าเจ้าในพุ่นตัวนี้
โอ้ปลาดุกพี่น้อง ปลา คุณ มาแล้วพี่น้องแต้มแรกครับผม เป็นปลาดุกครับ แต่ว่าเสียชีวิตแล้วล่ะครับ ใส่นี่มีเครื่องโลเนาะทิวเนาะ
หอดอยู่เครื่องโล
โอ้ใหญ่ครับผมคุณนะ เสียดายแต่มันนั่นแล้วครับผมเสียชีวิตแล้ว กินเนื้อเขียดพี่น้อง เอามารุ่นอีกพี่น้อง ฟังนี่เป็นยังไงครับผม หลังนี้เหยื่อยังเหลือครับผม อีกหลังนึงเนาะอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับนี่ใกล้ๆกันนี่ละ โอ้ขันก้ม โอ้คือขาวเถียว ถึงยังครับผม โอ้หลายทำทายเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้เถียวมันถือปลา งูมากินปลาพี่น้องนี่ครับผมปลาคอครับ มาอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง โอ้เสียดายครับเหลืองูครับผม
เกียดไปเลย
นี่ อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง สองแล้วมึงนี่ เอามาลุ้นอีกหลังหนึ่งพี่น้อง หลังถัดมาครับผม โอ้ขันกลมอยู่เลยทิว โอ้มียวบมียวบมียวบ โอ้ย บักย่างไงเลยพี่น้อง ปาด โอ้เอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้หลายทำทายเลยครับผม มากินปลาผมอีกแล้ว โอ้ยหลายเท่ๆเอาดึง โอ้ โอ้ย โอ้มันอมอยู่เหมือนโตเลยจ้ะนี่
เนี่ย
โอ้บักหลายเลย
ถือไว้เดี๋ยวมันก็ไข่
เอา
มันแม่นบ่ล่ะ
<laughs> ไปถนน <laughs> หลุดแล้ว
เดี๋ยวมันก็ไข่ดึงล่างล่างล่าง
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้เหลือจะตัวปลาพี่น้อง
โอ้
โอ้เสียดาย มันอม
เฮ็ดปลาแดกจะเอาอยู่อ่ะ
อ่ะปลด โอ้เสียดายแท้ เตรียมสามแล้วครับผมนี่
เกลียดจนบ่เหลือ
ไม่หยาดงูโอ้ เสียดายครับผม
ดีปานนั้นตัวบ่ได้ขอดเก็ดยาก
<laughs> ไปเฮ็ดปลาแดก ยามเบ็ดใกล้เบ็ดแล้วพี่น้องได้อีก 2-3 หลังครับผม หลังนึงอยู่นี่ เขียดยังร้อยให้เก่าอยู่เลยครับ วัยรุ่นมือเศร้าเนาะ เหมือนเดิม
เงาดอก
โอ้โตมันน้อยบ่ เปลี่ยนถ้าเป็นหยัง
โอเคครับ
น้ำงามงามอยู่ได้บ้างเนี่ย แล้วอีกหลังนึงครับอยู่นี่ ขันตังโกโดคือเก่าเลยครับ โอ้ เขียดเป๋
เขียดเป๊ไปดู
โอ้ เป๋ย้อนหยังเนาะเนี่ย
ยังกินก็เขียด
โอ้เหลือครึ่งเดียวพี่น้อง น่าจะปูครับผม นี่โตมันน่ะเล่น นี่ปูนี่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  นี่พี่น้องโตกินเนี่ยเขียดครับผมนี่ เอ๊ ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ดเสร็จแล้วครับผม รอบดึกเขาก็ได้มา3 แต้มครับผม ถือว่าใส่งามๆอยู่เนาะปลาดุกหนึ่งแล้วก็ปลาคอ2ครับมาแย่งงูเอาเนาะ ถ้าบ่แย่งงูก็โอ้ย มายามซ่าพวดครับผมงูมันเอาไปกินก่อนครับ ส่วนปลาดุกก็งามเติบครับผมใส่เครื่องโลพุ่นล่ะพี่น้องใหญ่เติบครับ อะไรกันไปรอรุ่นตอนเช้านะพี่น้องเนาะ ไปครับผม หลับฝันดีครับผม เจอกันตอนเช้าครับ ต้องเที่ยวกับน้ำหนาไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ ได้เวลามาเก็บเบ็ดกันแล้วครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนิดๆครับ6 โมงเช้าเนาะ ได้เวลาเก็บเบ็ดกันแล้วครับผม ไปพี่น้องเรามาลุ้นกันครับ ว่าสิมีโตมีแต้มบ่ครับเนี่ย เรามาเก็บหลังเนียนก่อนเนาะ เมื่อคืนมาใส่เสริมไว้ครับผม เมื่อคืนนี้ก็ได้ไป3 แต้มพี่น้อง งามๆครับปลาคอ2ปลาดุก1เนาะ โอ้ ขาวอาดรากเลยครับผม นู่นน่ะโอ้ โอ้ใจซอด้วยครับผม โอ้แต้มแรกมาแล้วครับผม โอ้ ปลาคอครับ โอ้ใส่สวยใส่สวย มาแล้วครับแต้มแรก โอ้ใจซอด้วยครับผมขนาดบุ้มีอย่างมากวนมันด้วยนี่ น่าจะตีตั้งแต่พุ่นแหละครับมาใส่ไว้ ใหม่ๆ อ่ะแต้มแรกครับผมปลาคอครับ แต้มใหญ่ครับนี่ เสียดายเสียดายครับตุยไปแล้ว มาเบื้องหลังนี่กันพี่น้อง หลังนี้ที่เฮียติดครับผมหลังแรก เหยื่อเขาหายครับพี่น้อง เหยื่อเขาหาย โอ้ เหยื่อถึกแหบมาเลย น่าจะเป็นหอย โอ้หลังนี่คันกลมพี่น้อง นี่ครับผม ป๊อด โดนอะไรโดนอะไร โดนอะไรเนาะ คันกลมคันกลม อึ๊บ พันอุ้มลุ่มเลย คันมันยาวครับผม โอ้ถึกป่าพี่น้องถึกป่าครับผม จนขาวไปเลย โอ้ติดจนตุยครับผม อาจจะติดแต่เด็กๆคุณนะ โอ้เสียดายเสียดาย โอ้แต้มสองมาแล้วพี่น้องนี่จะใส่งามๆครับ โอ้ดิ้นจน นั่นเลยครับผมคุณนะ อ่ะ ใส่เดียวกันเลยพี่น้องโอ้ใส่3 ตัวโลบ่ขาดครับนี่ รุ่นใหญ่ครับ ใส่ถุงหมานแล้วพี่น้อง หมานแล้วพี่น้องยามเบ็ดมา3หลังครับนี่3คันได้มา2แต้ม เอามาเบื้องหลังที่รีวิวให้พี่น้องเบื้องครับคันกลมอีกแล้วครับผม โอ้ นู่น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 คันกลมกดน้ำเลยครับ ถือปะเนาะครับผมนี่ดูนะ คันกลมกดน้ำเลยครับผม อึ๊บ โอ้บ่ถือครับ เสียดายเสียดาย เอาผมมาเบิ้งหลังนี้ให้นะพี่น้อง หลังนี้เป็นยังไง สายผมหายไปทางไหนครับเนี่ย โอ้สายจมน้ำอยู่พี่ครับโอ้บ่ถือ บ่โดนครับผม สงสัยปลาน้อยกวนครับน้ำให้นาเนาะ หลังนี้มีเสียงพี่น้อง อุ้ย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 หลังนี้มีเสียงครับผม เสียงตามเลยครับ นู่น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 โอ้ยอุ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 ้ยเบาเบาเบา เบาครับเบา เบาเดี๋ยวลุดเดี๋ยวลุดเบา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  โอ้โห มาเลยอีกแต้มหนึ่งครับผม แต้มสวยๆ เฮ้ย มาอีกแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง แต้มสวยๆครับผม โอ้กินลึกครับ นะ ยางงามเลยครับผมโอ้ เรียบร้อยครับผม โอ้ หลังนี้คันก้มครับผม ถือบนโน้พี่น้อง นูนคันโกงครับ มันเป็นในน้ำเลย โอ้แต่ว่าเงียบกิ๊บนี่เหมือนเห็นขาวๆครับผม เหมือนเห็นขาวๆเหมือนเห็นขาวๆโอ้ย โอ้มีเต็มโอ้ตุยอีกแล้วครับผม มันเกาะหญ้าเนาะ เกาะหญ้าตุยครับ นี่ มัดอีกแต้มหนึ่งครับ ว้ายได้อีกแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ สีแต้มนี้แล้วครับผม แต้มที่สี่มาแล้ว โอ้พันคักครับ นี่ งามๆเลยครับผมแต้มที่สี่เนาะ ใส่ถุง ปลาอยู่ในห้วยก็ถือว่าสุดยอดครับผมก็ถือว่าได้แต้มอยู่เนาะ สลับอยู่ในนาก็พอมีแต้มครับ อันนี้เป็นหลังนึงครับ หลังนี้อยู่ในห้วย หลังนี้ไม่โดน อึ๊บ เบ็ดของเขาก็เหลืออีกสองหลังครับผม เหลืออีกสองหลังก็ที่เมืดแล้วเนาะ โอ้เห็นคันสี่กระโดเลยครับ บถือครับผม หลังแรกของเขาอึ๊บ อีกหลังนึงอยู่ตรงกอกล้วยนี่ครับผมนี่ข้างหน้านี่ มองมากับว่าหน้าโดนครับคันสี่กระโดเลยครับ บ่ถือครับผมเหยื่อกันหล่อนครับ อ่ะเดี๋ยวมาสรุปแต้มกันเนาะพี่น้องเนาะ มาสรุปแต้มกันพี่น้อง หนึ่งแต้มครับผมเช้านี้ครับ แต้มสองครับ แต้มสาม โอ้มีจะป่ารุ่นเดียวกันหมดเลย แต้มสี่ โอ้ ได้สี่แต้มครับผม เช้านี้ก็ได้สี่แต้มแล้วพี่น้องเนาะนี่ขวดน้ำครับ หนึ่งสองสามสี่ โอ้งามๆเลยครับผม ถือว่าอ้วนตับครับปลาครับคุณนะ สี่ตัวนี่โลกว่าครับนี่ สี่ตัวโลถือว่างามครับ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามาเจิมเบ็ดใหม่ครับผม180 เซนครับตะขอฉลามแดงเบอร์18ครับผมเอาอยู่ครับ ทั้งอีเหี่ยทั้งงูทั้งปลาครับผม เอาอยู่เบิดครับ ถือว่าใช้ได้พี่น้องมื้อนี้ก็ใส่เบ็ดอยู่ประมาณ20 คันครับ ได้ใส่20 คันเนาะก็จะมีใส่ในห้วยแน่ครับผมแล้วก็ แซมๆอยู่ในนาจักหน่อยครับ ก็ได้อยู่ในนาอยู่2ตัวเนาะเมื่อคืนได้ปลาดุกอีกตัวนึงแล้วก็ตอนเช้านี่ก็ได้ปลาคอครับผมอยู่ในนาก็ถือว่ามีปลาครับที่เหลือก็เป็นในห้วยเนาะ แต้มรวมของเขากะเมื่อคืน3แต้มพี่น้อง แล้วก็ตอนเช้าอีก4เป็น7ครับผมโอ้เบ็ด20หลังได้7แต้มก็ถือว่างามครับผม ใช้ได้เลยล่ะครับ ถือว่าบ่ขี้ไล่พี่น้องถือว่าหมานเลยครับผม แล้วก็มีแต่แต้มงามๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมก็ขอขอบคุณครับผมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวครับว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม